กับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องรอต่อต่อ channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเหลิมกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงไป เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง คือไม่ได้เกินอาทิตย์แล้วบุ มื้อนี้กับบ่าวเหลิมก็กลับมาแล้วยากจักหน่อยพี่น้องเลยบ่ได้ถ่าย มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนครับมื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูแซ่บๆมากินน้ำ เมนูแซ่บๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมและรับประทาน ไปนำกันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็น ตำคอหมูย่างครับ เป็นตำคอหมูย่าง ผักแกล้มเฮาก็มีบักแตงครับพี่น้องบักแตง กะหล่ำเล็กน้อย เหล่าโหระพาครับ ตำคอหมูย่างใส่บักทั่วใส่ หัวหอม หัวหอมใหญ่ มาครับบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิ ลองชิมไปเบิ่ง โอ้บ่ได้พ้อกล้องดนเด้พี่น้อง เป็นอาทิตย์พุ่นเด้ ตื่นเต้นเลยพ้อกล้องใหม่พี่น้อง อืม อืม <coughs> อืม ตำคอหมูย่างน้ำปลาร้า แซ่บนัวซะเหลือเกินพี่น้อง หมูก็ย่างได้ที่ นุ่ม พอดี มาบัดนี้เป็ดใหญ่ได้พี่น้องเด้อ <laughs> เอามาครับบ่ต้องเว้าหลายแล้วจวดเลย อืม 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 อืมเอาละ อืม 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 ลูกน้องห้องข้างหลังพี่น้อง งวดต่อเขาแล้ว ย้อนไปกล้วยมัน ถ้ากันมีเสียงเล็กน้อย อืม อืมอืมอืม พี่น้อง มาหน่อยครับ หยอกดีขนาดนี้ กำลังสิมากัดตายไหมกันแม่หันไหมพี่น้อง อืม พี่น้องครับ คือเก่าน่ะ โดนปั้นไหนกับบรรยากาศอะคือเก่าพี่น้องหลังบ้านครับผมคอกเป็ด <laughs> บ่ได้ไปไสดอก อืม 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 อืมครับ นัว อืม โอ้พี่น้องครับ ตำคอหมูย่างมื้อนี้ แซ่บดีครับพี่น้องครับ กะคือเก่าแหละครับพี่น้องบ่าวเหลิมก็ได้ กะที่ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับแต่ว่าก่อนเฮาจากกันอย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้บ่าวเหลิมกินบ่สุภาพ ว่าบ่ม่วนกินบ่เบิดกะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม